อยากได้ตังค์ใช่ไหม
ใช่สิจ้าแม่นะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะให้เอง แต่ก่อนที่ฉันจะให้ ฉันอยากใช้แกทำอะไรให้นิดหนึ่งก่อน แล้วฉันจะให้ตังค์แก
หนูทำได้ทุกอย่างจ้ะแม่นะ
จะใช้อะไรเหรอ นางหนู
ได้สิ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ ฉันเยี่ยวรถผ้าตัวเนี้ย เนี่ยไอ้สีแดงเนี่ย
โอ้โห
เอาไปซักให้ฉันหน่อย จากสีแดง ให้กลายเป็นสีเขียวให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องมาตังกับกู
วิภาดา
ป้าจ๋า ผ้าสีแดง จะซักให้เป็นสีเขียวได้ยังไงล่ะจ๊ะป้า
นี่ ไม่ต้องร้องไห้นะลูก ถือว่าเป็นกรรมของเรา จะให้ไปซักผ้า ใครจะทำได้
นั่นสิจ๊ะป้า
สีแดงให้เป็นสีดำ นี่ นางหนู
ทำไมล่ะจ๊ะป้า
ทำยังไงได้ เกิดมามีกรรมเขาใช้อะไรก็ต้องทำถ้าไม่ทำเราก็ไม่ได้เงินไปเถอะลูก
ได้สิจ๊ะป้า เพื่อเงินหนูทำได้ทุกอย่างจ้ะป้า
ไปเถอะ
เกิดมาชาตินี้หนู มีบาปหนา ทุกข์มันโดนแช่งด่า
มันเป็นเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้
อนิจจาหน
ดูสิต้องมาซักู ผ้า
มีแต่กรรม
สงสารก็สงสาร
สู้ทนทำดีผลตอบนั้นมีแต่ชอกแต่ช้ำลูกเลี้ยงนั้นแสนต้อยต่ำสุดระกำช้ำอยู่ทุกวัน
เพื่อนแต่อะไรก็ไม่รู้ดูสิ
ปิดทองข้างหลังพระยังไม่เห็น หนู เหมือนคนมีเวร บาปกรรมนั้น
มันจะออกได้ยังไงเนี่ย
เกณฑ์กีดกัน อยากกินยาตายหนูก็นึกอายนรก
แช่ไว้ก่อน
สวรรค์ จะหา ว่าหนูคิดสั้น สงสารหนูบ้างเป็นไร งานเบางานหนัก ลำบากหนูทนทำมา แต่แล้วก็โดนแช่งด่า อนิจจาหนูปวดหัวใจ ลูกตาดำดำขอความยุ ติธรรมไม่ได้เชียวหรือ จะหาว่าหนู นั้นซื่อโปรดเธอมาลูกในใจ ป้า
เอ้า นางหนูเป็นอะไรลูก เป็นอะไรเป็นอะไรลูกเอ้าเป็นลมแล้วเนี่ย นางหนู นางหนูวิภาดาลูกเป็นอะไรลูกลุกขึ้นลุกขึ้น ดูสิหลานฉันเป็นลมแล้วเนี่ยแล้วใครจะช่วยได้ล่ะเนี่ยฮะ
ไอ้น้อย
น่าสงสารจริงๆเลย
ใช่
นางหนู ตื่นสิลูกตื่นตื่น
ดูสิ หมดสติไป
คงไม่ได้กินข้าว
แต่เกิดขยอล
นี่นางเป็นใครเออเอยใครอยากรู้ ช่างสงสารจริงนักเออเอยน่าเอ็นดูอยากจะช่วยนางนี้เออเอยให้ฟื้นมา
กลัดขยันลงมัด สติเต้า
นางหนู ลุกสิลูกเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
สงสัยเหนื่อยครั้ง
เป็นอะไรมากไหมนางหนูตื่นสิลูกลุกสิ
มือมาพลมตะปู
พี่สาว เขาเป็นไรครับเนี่ย
ว่าถ้าพลมตะปู
มาเรียกพี่สาวได้แก่แล้วเรียกป้าดีกว่า
โอ้ยยังไม่แก่แล้วครับพี่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อหลานฉันเป็นลม
เป็นลมเหรอครับเดี๋ยวผมช่วยเองครับ
ใช่ ช่วยหน่อยเถอะช่วยหน่อยเถอะ
ขอขอโทษนะครับ
เกิดขยอลจับตุกแน่นๆเนอะได้รสัตว์
โอ้ย เอาเอาเอาน้ำลูบหน้าก่อนครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างหนู
หนู
เนี่ยเอ้ย
ป้าจ๊ะ
ลูก
เป็นยังไงบ้างครับ
ใครอะไรบ้างเนี่ย
นี่เจียก็มันจุลเสียตึกเต้า
เป็นยังไงบ้างน้องสาว
อันสูบนะข้าบ้านวิ่ง
ฉันเริ่มรู้สึกตัวดีแล้วจ้ะ
คงไม่ได้กินข้าวนะก็เลยเป็นลม
โอ้โหนี่
ฉันขอบใจมากนะจ๊ะที่มา
เนี่ยมาซักผ้า
ซักผ้าตั้งมากมายขนาดนี้
ช่วยฉันเอาไว้
ดูสิ ทั้งสองกะละมังใหญ่ๆเลย
เออ
ไม่ได้กินข้าวกินปลามา
เอ็งอัน
ไม่ได้กินข้าว
อันเมื่อก็เจียง
ยังไม่ได้กินเลยจ้ะ
เลย
อย่าว่าแต่น้องสาวเลยพี่เองก็หิวเหมือนกันโอ้
อยู่เหมือนกันเออคืออย่างนี้
ไม่ได้กินมาเหมือนกัน
ตอนแรกก็ช่วยบ้านเพียครูเลยเจ๊บ้ายืงซี่คลัด
เฮ้ยมึงคุยกับเขานี่มึงขอ
เอา อยู่ที่นี่มัน
ขอข้าวกินหน่อย
ขอข้าวกินได้ยังไง
ฮะ
อยู่ใกล้สระไม่มีข้าวกินหรอก
เจ๊ก็ได้เงินไกลเงินเตี้ยเงินสแมงเจ๊บ้ายืงซี่อย่างนั้นบ้านแต่บ้านมามัดนะ
บ้านมี บ้านมีอยู่
นู่นหอยเจ๊บ้ายืงซี่จอ
อยากกินข้าวเหรอ
มือชื่อปัวเขียวจับปัวพร้อมแจงจากเขียวลือฮืดฮืด
ถ้าอยากกินข้าว ถ้าอยากกินข้าวเดี๋ยวจะพาไปที่บ้าน ไปกินข้าวที่บ้าน
ตัวสี่ปีเตี้ย
เออ
ชงายอ่ะ
จริงๆนะครับ
จริงรู้จริงๆสิ
จะดีเหรอจ้าป้า
เจอคนใจดีแล้ว
อ้าวทำไมล่ะ
เออบ้านบายชีเฮ้ย
ก็ดีสิเขาช่วยเหลือเราไว้
บัตรชื่อปัวเฮ้ยสินี่
เธอนะ
งั้นก็ได้สิจ้า
นี่เจียชับมาเคยบ้านជួយគុំអុយហើយគាត់ខ្យល់ទាំងអស់គ្នារាជួយណានេះភ្នែក
ไปกันเถอะจ้า
นั่นน่ะสิ
សក់បោះអឺ
โอ้ไม่รู้ใครจะช่วยใครเลยตอนนี้
អឺ
ถ้างั้นไปบ้านฉันนะเดี๋ยวจะให้กินข้าว
นี่เพื่อน กินน้ำมาทางมันก่อนได้ไหม
អឺទេទៅអនក្រេប
น้อยใจ น้อยใจ คร่ำครวญคิดไปเพลอพรำเจ็บช้ำอุรา ปล่อย ใจกับสายลมพาน้อยวาสนา ตัวของข้าชนาย โอ้ กุศล กุศลดลมา นำรักมาให้ข้า นั้นมาไม่เหมือนใคร สุดระกำชอกช้ำทรมานปานใดพระพรหมไม่จงเห็นใจ หมดที่หมาย ที่มา ชอกช้ำ ชอกช้ำทนเจ็บจำซ้ำในอุรา เสมือนกรรมทำมา เวลาที่วาดเอาไว้กลับต้องใช้ นี่กรรม น้อยใจ น้อยใจฝืนใจปล่อยใจ ไปตามคอยแก้ไข รักอย่าได้ห่วงห้ามปล่อยดวงใจไปตามพระพรหมลิขิต คิดมา พี่หลวงโจ พี่จะรู้บ้างหรือเปล่า ว่าหัวใจของมันคำผู้นี้ จะต้องเจ็บปวดสักแค่ไหน ที่ต้องเห็นผัวของตัวเอง ไปมีเมียใหม่ น้ำตาต้องหลั่งไหล ในปราสาทแทบคลั่ง ต้องมาร้องไห้ อยู่หลายครั้ง แต่ต้องทนนั่งเงียบครึม แม่เปรียบดอกไม้ ไร้สี แม่เปรียบมณี ไร้แสง เมื่อรักฉันมา เปลี่ยนแปลง ฉันหมดแรง ปรับปลื้ม เจ้าเขาเธอยศ เธอสัก ทำให้รัก หมดสิทธิ์ อยากปล่อยอารมณ์ ให้ จำไม่ได้ อยากหยิบยาพิษ มาดื่ม ผัวมีเมียสอง เมียต้องร้องไห้ ภายใน หัวใจ ไม่ลืม
พี่หลวงโจมจะรู้บ้างหรือเปล่า ว่า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ต่อนนี้มันคำไม่ค่อยสบาย แถมวันนิดา ช่วงนี้ ฉันกลัวเหลือเกิน ว่าใครเนี่ยจะมาแกล้งกับวนิดาเข้า ทุกๆวันเนี่ย วนิดาจะมาหาม่านคำคนนี้ คอยมาดูแลม่านคำเอาใจใส่ม่านคำทุกอย่าง
นี่พี่อ้ายน้อย รอวนิดาอยู่ข้างนอกเลยนะจ๊ะ เดี๋ยววนิดาจะไปหาแม่ก่อนจ้ะ
จ้ะพี่จะรออยู่ตรงนี้แล้วกัน
នេះជីមែនៅជីអ៊ុយ
แม่จ๋า
อ้าว
ฉันไหว้จ้ะ
วนิดาไหว้พระเถอะลูกวันนี้วนิดามาหาแม่ดูซิวันนี้แม่ก็ไม่ค่อยสบายเลยลูกวันนี้หนูมาหนูจะออกไปข้างนอกหรือเปล่าจ๊ะ
วันนี้ หนูไปข้างนอกมาแล้ว แม่โสระยาเขาใช้ให้หนู ไปซักผ้า
ว่าไงนะ ทำไมโสริยาถึงได้ใช้ลูกล่ะจ๊ะ
หนูอยากจะได้เงิน จากพ่อเพื่อจะเอาไปซื้อยามาให้แม่ แต่พอดีไป ก็ไปเจอแม่โสระยา
แล้วแม่นาโสริยาเขาได้ทำอะไรลูกหรือเปล่าวนิดา
แม่จ๋า แม่น้าเขาไม่ได้ทำอะไรหนู เขาใช้ให้หนูไปซักผ้า แต่พอดีแดดมันร้อน หนูเองก็ได้เป็นลมสลบไป
เป็นลม
ใช่แล้วจ้ะแม่
แล้วเจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก
หนูเองไม่เจ็บอะไรเลย แต่ยังดีมีผู้ชายคนหนึ่งเขาช่วยหนูเอาไว้
มีคนมาช่วยหนูเอาไว้
ใช่แล้วจ้ะ
แล้วหนูได้ขอบคุณเขาไปหรือยังลูก
ขอบคุณสิจ้ะ แล้ววันนี้หนูเองก็พาเขา มาให้แม่รู้จักด้วยจ้ะ
เป็นผู้หญิงผู้ชายวนิดา
เป็นผู้ชายจ้ะแม่
ไว้ใจได้หรือเปล่าลูกผู้ชายเนี่ย
แม่จ๋า ถ้าไว้ใจไม่ได้เขาคงไม่ช่วยหนูเอาไว้
จ้ะงั้นไปตามเขาเข้ามานะลูกนะ
ได้สิจ้าแม่
បាននៅទីនេះស្ងាត់ជ្រាប
ว่าไงวานิดา
พี่ไอ้น้อย
ហ៎នាងនាណា មេនៅ
มาข้างในเถอะจ้ะแม่อยู่ข้างในจ้ะ
แม่เขาอยู่
អឺតោះ
ทำตัวดีๆแล้วกัน
អឺអោយ តាបាន
มี
เข้าไปเลย
មកខ្ញុំ
มีคนเมตตาเราแล้วไป
เข้าไปเลย
ไอ้น้อยไหว้ครับ
ไหว้เธอใจหนู
นี่เองแม่
ใช่แล้วจ้ะ
พ่อหนู ชื่ออะไรนะลูก
ผมชื่อไอ้น้อยครับ
ชื่อไอ้น้อย จากการแต่งตัวดูลักษณะท่าทางแล้วพ่อหนูไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ผมไม่ใช่คนแผ่นดินนี้ผมมาจากแสนหวีครับ
แสนหวีล่ะลูก ดูสิป้าจะบอกอะไรให้นะป้าคนเนี้ยก็เป็นคนเมืองแสนหวีเหมือนกันจ้า
จริงๆเหรอครับป้า
อ๋อ
จริงๆจ้า
ช่างบังเอิญจริงๆเลย
เออ
จะคนบ้านเดียวกัน
มันก็บามันเลยมันก็บามันเลยเนี่ยก็ได้อยู่ไหม
ว่าแต่ไอ้น้อยเนี่ย มาทำอะไรที่เมืองไทยใต้ละจ้า
ผมมาตามหาพ่อกับแม่ครับ แต่ไม่รู้ ว่าจะได้เจอหน้าพ่อกับแม่หรือเปล่า
ว่าแต่ พ่อแม่ของไอ้น้อยนะชื่ออะไรเผื่อป้านี่จะรู้จักป้ามาอยู่เมืองไทยใต้ก็นานแล้วถ้าป้ารู้จักป้าจะได้บอกจ้า
ครับเต้า
ตาบอกว่า พ่อของไอ้น้อย ชื่อว่า หลวงโจมครับ
ของโจ
ใช่
แล้วแม่ล่ะลูก
หลวงโจม
แม่ไอ้น้อยชื่ออะไร
ปรับตัวเลย
ผมอยู่กับตา ตาชื่อว่าแสนศักดาครับ
ตาแสนศักดาเหรอ
แม่ม่านคำครับ
หน่วย
ไอ้น้อย ไอ้น้อยลูกแม่ ไอ้น้อยจริงๆด้วย ไอ้น้อย
นี่แม่เหรอครับ แม่ม่านคำหรือเปล่า
มานคำ แม่มานคำไงลูก มาตรงนี้ก่อนไอ้น้อย โธ่ ดูซิ โตเป็นหนุ่มแล้วเหรอลูก แม่เองแม่ม่านคำ แท้จริงแล้ว แม่นะเป็นคนเมืองแสนหวี แต่ด้วยพ่อของเจ้านะ ทำผิด จึงต้องหนีโทษมาอยู่ที่นี่ ไอ้น้อย
แม่ครับ ตาเป็นห่วงแม่มากเลยนะครับ
เป็นไง สบายดีไหมลูก
ตอนนี้ไอ้น้อยเป็นห่วงตา
แม่น่ะคิดถึงลูก
มันบาน
มากเลย
ใจแทบขาด
เคยแม่ก็ย่างยับ
โอ้
นานๆจะได้กลับบ้านมาหาม่านคำสักทีหนึ่ง
โอ้ฉันก็ดีใจวันนี้ได้เจอม่านรูด
ไอ้น้อยขึ้นมาข้างบนนะลูกนะ
เดี๋ยวเข้าไปหาเมียหน่อย
เออเดี๋ยวเฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวแกคุยกับม่านคำเสร็จฉันจะเข้าม่านรูด
วนิดา
ไปหาม่านรูดไม่ใช่เข้าม่านรูด
จ้าแม่ของเจ้ารู้หรือเปล่า
นั่นแหละเข้าไปหา
เข้าไปหาม่านคำหน่อย
นี่แหละจ้า นี่ ไอ้น้อย
จะแม่
มาอยู่กับแม่แล้วอย่า
ไอ้
ฮะ
ไปไหนนะลูกนะ
น้อยดีใจจังเลยแม่
ไอ้อ้ายน้อย พ่อ
อ๋อ
ลูก
อะไรกันละจ้าแม่
อย่าไปกลัวลูก
นี่มันอะไรกันเนี่ยม่านคำ อ๋อ นี่แสดงว่าฉันไม่อยู่
ทำไม
รู้ว่าฉันมีเมียอีกคน คิดจิมีสู้ติ
อ่า บ่แมนมีสู้อายบ่แมนมีสู้
ก็เมียกูมีสู้อยู่นี่
โอ้ได้กลายเป็นเราตั้งแต่เมื่อไหร่นี่แหละบอกแล้วว่าตอนพักอยากกินข้าวเหนียว
นี่ม่านคำ
ทำไม
มันหมายความว่าอย่างไง เธอเอาเด็กแค่นี้มาเป็นผัวน้อยเธอได้ยังไงอย่างม่านคำ
นี่ พี่หลวงจอม ก็พี่นะมันแก่มันเหี่ยวแล้ว
แน่
จะให้ฉันเอาได้ยังไงแล้ว
โล เออสเน่คือ
โถเธอพูดว่าฉันแก่ฉันเหี่ยว
สเน่คือแต่คลั่งตะเลิงสเน่
กล้าว่าฉันแก่ฉันเหี่ยวเลยเหรอ
แล้วฉันจะบอกให้นะ
ไอ้เองก็ช่วย
แบบเนี้ยอ้ออ
มันเต้าบอล
แล้วทำไมไม่ไปลงที่อื่น
ใครก็รักใครก็หลงรู้หรือเปล่า
อ๋อเหรออย่างนี้ใช่ไหมที่รักที่หลง
ใช่
ไอ้ไอ้น้อยมึงปล่อยเมียกูเดี๋ยวนี้
ผมไม่ปล่อยครับ
นี่
ทำไม
มันจะมากเกินไปแล้วนะมันจะมากเกินไปแล้วนะม่านคำเธอยื่นคำขาดมาเลยคำเดียวว่าระยะวางไอ้เด็ก ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมกับฉันแก่ๆแบบนี้เธอจะเลือกใคร
นี่ ไม่ต้องให้เวลามากเลยนะสามวิฉันก็ตอบได้แล้วว่าฉันเลือกไอ้น้อย
เธอตอบมา เธอเลือกไอ้น้อย
ช่วยไอ้น้อยด้วยนะจ๊ะ
ใช่
ม่านคำ
ทำไม
เลือกฉันเถอะ
ทีตอนไปมีคนที่สองอ่ะไม่เคยคิดถึงฉันบ้างเลย
นี่ อีปัก
ก็มันจำเป็นต้องมี
ฉันก็จำเป็นต้องมีเหมือนกัน
นี่มีผัวใหม่มันจำเป็นต้องมีขนาดนั้นใช่เหรอ
ใช่
ว่าอะไรทำให้จำเป็นขนาดนั้น
นี่
แล้วนั่นน่ะดูสิม่านรูด
อะไร
ไม่ว่าแต่ม่านคำ
โอ้ยเมียนมันรูดพ้อง
แล้ว ไอ้นี่ใคร
ฮะ
คนนั้นเหรอ
ผัวใหม่ฉันโอ้กระบันคำไหนอัน
ชงอลสลับน้องโจลกันเลิศ
นี่ผัวใหม่เธอใช่ไหม
ผัวใหม่ฉันเอง
แล้วทำไมทั้งสั้นอย่างนี้
เออ
ก็ดูตัวเท่ากันไหมล่ะ
ม่านคำ ถ้าหากว่าเธอจะเลือกอ้ายน้อยจริงๆแล้วก็ฉันก็ไม่ว่าถ้าอย่างนั้นบ้านหลังนี้ฉันยกให้ฉันไปก็ได้
นี่พี่หลวงโจมหยุดก่อนสิพี่ ฟังฉันก่อน อยากรู้ความจริงไหม
ความจริงอะไร
ว่าพ่อหนูคนนี้เขาคือใคร
ฉันรู้จักมาแล้วมันคืออ้ายน้อย
ก็ไอ้น้อยนั่นแหละ แต่ไอ้น้อยรู้หรือเปล่าเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครฮะ
ลูกใคร
ก็ลูกพี่กับลูกฉันนี่แหละ
มาจากแสนหวี
ใช่
อย่าบอกนะว่าที่ฝากไว้กับพ่อแสนศักดา
ใช่ตอนนี้ไอ้น้อยเนี่ยมาตามหาพ่อกับแม่ก็คือเราสองคนเลยไงจ๊ะพี่
จริงๆเหรอเนี่ย
หึงประปวนแล้วมันจะเด้งสูร
ไอ้น้อย นี่พ่อไม่รู้จริงๆ
นี่เจ้า
ฮะ
เจ้ายื้อ
ว่าไอ้น้อยเป็นลูกทุกสิ่งทุกอย่างพ่อผิดไปแล้วพ่อขอโทษด้วยนะ
หึงแล้ว
มันถูกเหรอ
มันเด้งโก้นเด้ง
ไม่รู้สิ
เออ
เจ้า
เดี๋ยวออกหลวงโจมทำผิดเข้าใจผิด
เออ
ตบตีแม่แล้วขอกราบขอโทษลูกเออ
ไอ้น้อย
แม่
ต้องขอโทษลูกสิเออใช่ใช่
ไม่ต้องกลัวนะลูก
ไอ้น้อยคงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วจ้ะแม่
ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็เพราะพ่อเนี่ยไล่ไอ้น้อยให้ออกจากแผ่นดินนี้ไปถ้าหากไม่ไปแล้วไอ้น้อยต้องตายเพราะมือพ่อแน่นอน
ไอ้น้อย ไม่ต้องกลัวนะถ้าคนจะไปนะ ยังไงแม่นะก็เลือกไอ้น้อยอยู่แล้ว
เออไม่ไล่แล้วจ้าไม่ไล่แล้วไอ้น้อย
จะไล่หรือเปล่า
ไม่ไล่แล้วถ้าไล่แล้วม่านคำไปด้วยไม่ไล่จ้า
เหียนแดงเสียดายประปวน
เออ
นี่ม่านคำตอนนี้ไหนๆ
จ้า
បើមិន ខ្ញុំ ខ្ញាំងបើ
ไอ้น้อยก็มาอยู่กับเราแล้วที่นี่ ก็ดีเราจะได้ไม่ต้องกลับไปที่แสนหวีเพื่อไปรับอ้ายน้อยเอาอย่างนี้นะอ้ายน้อย
ครับพ่อ
หน้าบ้านหลังนี้พ่อยกให้อ้ายน้อยเป็นคนดูแลดูแลแม่และก็น้องให้ดีด้วยวันนี้มีคำสั่งจากพระองค์ท่านสิทธิชัยสั่งให้พ่อขึ้นเฝ้าพ่อไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเสร็จแล้วพ่อจะรีบกลับมาดูแลแม่และน้องให้ดีนะลูก
อืม
พ่อไปก่อนนะพี่ไปก่อนนะม่านคำ
พี่หลวงโจมจ๋า
แล้วจะรีบกลับมานะ
ไม่ต้องไปเสนหวีหรอก
รีบกลับมาหาม่านคำกับลูกนะจ๊ะ
แล้วพี่จะรีบกลับมาจ้ะ
มือกูชั่วโมงเจแต่อันเฮียนเฮาดู
ม่านคำจะ
พี่
แต่ทาง
รออยู่บ้าน
ไปก่อนนะ
เฮา
นะจ๊ะ
ดูแลแม่กับน้องให้ดีนะไอ้น้อย
ครับพ่อ
ឯងក៏ហៅ
ไป ไปครับ
ហាប់ក៏រឿងទៀតហើយអញថាខុសស្នេះ
เรามีคำสั่งให้ นำออกหลวงโจมมาขึ้นเฝ้า ป่านนี้ก็เงียบไปเลย ยังไม่เห็นมาอีก คำสั่งให้ออกหลวงโจมมาขึ้นเฝ้า ป่านนี้ยังไม่เห็นมาขึ้นเฝ้าเรา อ้าวมาเราแล้วหลวงโจม อยู่กรม
พระองค์ท่านสั่งให้ทหารไปตามกระหม่อมฉันมาขึ้นเฝ้า พระองค์ท่านมีอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
ออกหลวงโจมที่เราให้ขึ้นเฝ้าครั้งนี้ เพื่ออยากจะให้เจ้าเนี่ยรับคำสั่งยกกองทัพ มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองแสนหวีอีกครั้งหนึ่ง
พระองค์ท่าน ศึกสงครามระหว่างไทยใต้พร้อมด้วยแสนหวีมันจบสิ้นลงไปแล้ว พระองค์ท่านจะก่อสงครามขึ้นมาอีกทำไมพะยะค่ะ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
ถึงอย่างไรก็ไม่มีทางจบสิ้นได้ในเมื่อยังไม่รู้ผลทางนั้นก็คงไม่ยอมเลิกลาแน่นอน
ถ้าเป็นดำรัสของพระองค์ท่าน กระหม่อมฉันน้อมรับบัญชาพะยะค่ะ
ขอให้ทำงานนี้โดยสำเร็จ
พะยะค่ะพระองค์ท่าน
เราเข้าพักก่อน
เออเออเออ ครั้นพอได้เลิกให้เบิกทัพ ลีพลโจรจับอาวุธมันหอกดาบและลาวเก่าทันเข้าประจันประจามิตรอย่าคิดเกร
ยกทัพอีกแล้วเหรอ
ง ฉันไม่อยากไปเลยเนี่ย
เออ
ฉันเป็นห่วงม่านคำฉันเป็นห่วงลูกฉัน
ใช่
ฉันไม่อยากไปจริงๆนะ
อยากจะอยู่กับครอบครัวบ้าง เองเป็นห่วงม่านคำไอ้ฉันเป็นห่วงเมียม่านรูด
เมียแกชื่อม่านรูดเหรอ
เออ
แต่คำสั่งของพระองค์ท่านเราจะขัดก็ไม่ได้
ใช่
คนละหอกถือหอกดูกรอกกลับคนละดาบอย่างยองดูเหมาะเม่งคนกระบี่ถือกระบี่ที่นักเลง คลื่นเคลงโหลั่น สนั่นกรุง
เอาทหารจัดทัพ ทุกกองทัพ เดินทาง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่